ใครก็ตามที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นเจ้าของกิจการ แต่ห่วงพะวงเรื่องการไม่มีทุนอยู่ให้เริ่มต้น ห้า ธุรกิจนี้เลย อาชีพที่ หนึ่ง คือเป็นติวเตอร์หรืออาจารย์พิเศษ เรียกว่าเป็นความเชี่ยวชาญของเราอ่ะเพื่อเริ่มต้นเป็นธุรกิจเล็ก ๆ ได้ติวเตอร์อะไรเช่นติวเตอร์วิชาที่คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าวิชาพวกนี้มันซับซ้อนอะแต่ถ้ามันง่ายสำหรับเราแล้วก็สื่อสารให้คน get ได้ง่ายๆเนี่ยก็เป็นเส้นทางที่เราทำรายชั่วโมงได้ดีเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นก็อาจารย์พิเศษ เช่น อาจารย์พิเศษบรรยายเรื่องการขาย การบิวทีม การสร้างกลยุทธ์อะไรพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพที่เริ่มต้นได้ง่าย ๆ เลย อาชีพที่ สอง คือเป็น content creator เดี๋ยวนี้นี่ media ที่คนนิยมก็เป็น media แบบพอดแคสต์ YouTube อะไรพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถเป็น content creator ก่อน แล้วก็พัฒนาจนไปถึงเป็นยูทูบเบอร์ได้ นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เราสามารถเริ่มต้นได้ ขอเพียงให้เราดูว่าไอ้คุณค่าที่เรามีอยู่ รวมถึงกิจวัตรในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราเติมเต็ม input อะไรให้กับตัวเองบ้าง